สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำมีดอีโต้ทรงเก่าทรงโบราณ ยุคต้นหลวงพ่อเดิม มารีวิว เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้ว เป็นมีดทรงเก่าทรงโบราณเก่าบ้านๆนะคะ มีติดบ้านไว้เป็นสิริมงคลนักแล ทรงเก่าทรงโบราณนะคะ ปลายด้ามมีดหุ้มด้วยเหล็กสมัยเก่า เก่าๆนะคะ ชมข้างใน ใบมีด เป็นเหล็กดำนะคะ ตอกอักขระไว้เต็ม ด้านนี้ ทั้งตอกอักขระทั้งตอกยันไว้นะคะ เป็นมีดเก่าทรงโบราณนะคะ มีดอิโต้ยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ ด้านนี้ก็จะตอกเป็นตัวช้าง แล้วก็จะมีอักขระกำกับไว้ด้วยนะคะ เก่าธรรมชาติเก่าเดิมๆนะคะ สนใจมีดเก่ามีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมก็ทักมาได้นะคะ หรือมาสอบถามกันได้ ที่ 0926629665 รุจิการนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็ทักมาได้เลย สอบถามพูดคุยกันได้ อักขระนะคะชัดเจนมาก เก่าเดิมๆ ต้องขอขอบคุณกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม มากดติดตามขอบคุณมากเลยนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 092 662 9665 รุจิการค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คุณครูบาอาจารย์คุ้มครองเดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ